ทองคำตลาดนิวยอร์กปิดตัวขึ้นอย่างน่าทึ่ง เพิ่มขึ้นถึง 18.80 ดอลลาร์ เพราะดอลลาร์อ่อนและแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัย แต่ลองคิดดูสิถ้าเราอยู่ในยุคที่ความไม่แน่นอนทางการเมือง และเศรษฐกิจกลายเป็นเรื่องปกติทองคำจะยังคงเป็นฮีโร่ที่ทุกคนหันไปพึ่งพาได้หรือไม่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกภาวะตลาดทองคำให้เห็นภาพชัดเจน เพื่อให้แม้แต่ผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องนี้ก็เข้าใจง่ายขึ้นไม่ต้องเป็นนักลงทุนมืออาชีพก็ตามได้ สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กได้ปิดตลาดในเชิงบวกในวันศุกร์ที่ผ่านมา วันที่ 7 พฤศจิกายน ซึ่งเป็นผลมาจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาที่อ่อนค่าลงอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงความไม่แน่นอนรอบการปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐ ที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมากหันไปซื้อสินทรัพย์ที่ถือว่าปลอดภัยเพิ่มขึ้นเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากภาวะตลาดที่ผันผวน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสัญญาทองคำตลาด COMEX ซึ่งเป็นตลาดสินค้าโภคภัณฑ์สำคัญแห่งหนึ่งในสหรัฐที่ส่งมอบในเดือนธันวาคมได้เพิ่มขึ้นถึง 18.80 ดอลลาร์หรือประมาณ 0.5% จนปิดที่ระดับ 4,009.80 ดอลลาร์ต่อออนซ์ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายทองคำมักถูกมองว่าเป็นเกราะป้องกัน ในช่วงเวลาที่โลกเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เพราะมันไม่ให้ผลตอบแทนเหมือนหุ้น หรือพันธบัตรแต่กลับได้ประโยชน์ เมื่ออัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับต่ำ แบบนี้ก็เหมือนกับการมีเงินสำรองไว้ในบ้านเพื่อเผชิญหน้ากับวันที่อาจจะเจอปัญหาใหญ่ๆนั่นเอง ตลาดหุ้นที่เน้นหุ้นเทคโนโลยีเป็นหลักก็ร่วงลงอย่างหนักในสัปดาห์นั้น โดยลดลงมากที่สุดในรอบ 7 เดือนเนื่องจากนักลงทุนเริ่มกังวลว่าการพุ่งขึ้นของราคาหุ้นในกลุ่มปัญญาประดิษฐ์ AI จะยั่งยืน หรือไม่บางคนอาจคิดว่าการลงทุนในหุ้น AI เป็นเหมือนการเดิมพันในอนาคตแต่จริงๆแล้วมันก็เสี่ยงต่อการเปลี่ยนแปลงได้เสมอ และนี่แหละคือจุดที่ทองคำเข้ามามีบทบาท เพราะมันเป็นทางเลือกที่มั่นคงกว่าในช่วงวิกฤต นอกจากนี้ดัชนีค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่าลงยังทำให้ราคาทองคำซึ่งซื้อขายในหน่วยดอลลาร์ดูถูกลงสำหรับผู้ถือสกุลเงินอื่นๆทั่วโลก เช่นถ้าคุณอยู่ในประเทศที่ใช้เงินยูโรคุณอาจรู้สึกว่าทองคำราคาถูกลง และน่าสนใจมากขึ้น นี่เป็นหนึ่งในเหตุผลหลักที่ทำไมทองคำถึงได้รับความนิยมในตลาดโลก การปิดหน่วยงานของรัฐบาลสหรัฐนั้น ส่งผลกระทบโดยตรงต่อการเผยแพร่รายงานการจ้างงานนอกภาคเกษตร ประจำเดือนทำให้นักลงทุนต้องหันไปพึ่งข้อมูลจากภาคเอกชนแทน ซึ่งชี้ให้เห็นว่าช่วงเดือนตุลาคมมีการสูญเสียตำแหน่งงานเกิดขึ้น และนี่เองที่ทำให้หลายคนคาดการณ์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐ หรือเรียกว่าเฟดอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในปีนี้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจบางคนอาจเห็นด้วยกับการลดดอกเบี้ยเพราะมันช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นตัวแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันอาจนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อที่ควบคุมไม่ได้ และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามไป จากข้อมูลเครื่องมือ FedWatch ของ CME Group ตลาดคาดการณ์ว่า มีโอกาสถึง 66% ที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง 0.25% ในเดือนธันวาคมนี้นี่เป็นตัวเลขที่น่าสนใจเพราะมันแสดงให้เห็นว่าทุกการตัดสินใจของเฟดมีผลต่อตลาดทองคำอย่างมาก ถ้าดอกเบี้ยลดลงทองคำก็มักจะราคาพุ่งขึ้น เพราะมันดูน่าดึงดูดกว่าเครื่องมือการลงทุนอื่นๆ ที่มีผลตอบแทนต่ำ ส่วนด้านจีนนั้นได้เริ่มออกแบบระบบใบอนุญาตใหม่สำหรับกลุ่มแร่หายาก ซึ่งอาจช่วยเร่งการส่งออกให้รวดเร็วขึ้นแม้ว่า จะยังไม่ถึงขั้นยกเลิกข้อจำกัดทั้งหมดตามที่สหรัฐต้องการก็ตามนี่เป็นประเด็นที่ค่อนข้างน่าสนใจและอาจสร้างความขัดแย้งเพราะบางคนอาจมองว่าการผ่อนปรนนี้เป็นสัญญาณที่ดีต่อการค้าโลกแต่ก็มีผู้ที่เห็นว่ามันยังไม่เพียงพอและอาจเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการเมืองและนี่แหละคือจุดที่หลายคนชอบถกเถียงกัน ธนาคารคอมเมอร์สแบงก์ได้ระบุในรายงานว่าแม้สถานการณ์ด้านนโยบายการค้าจะเริ่มสงบลงแต่ความขัดแย้งยังไม่ได้รับการแก้ไขโดยสิ้นเชิง ดังนั้นทองคำจึงยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ได้รับความต้องการอย่างต่อเนื่อง ในฐานะที่เป็นทางเลือกปลอดภัยสำหรับใครที่สงสัยทองคำมักถูกใช้ในช่วงที่ประเทศต่างๆมีปัญหาความสัมพันธ์ทางการค้าเพราะมันไม่ผูกติดกับนโยบายของรัฐบาลใดๆ ในส่วนของอินเดียนั้นความต้องการทองคำยังคงอยู่ในระดับต่ำ เนื่องจากราคาที่ผันผวนทำให้ผู้ซื้อหลายคนชะลอก่อนซื้อและบรรดาพ่อค้าทองต้องเสนอส่วนลดที่มากขึ้นเพื่อดึงดูดลูกค้านี่เป็นตัวอย่างที่ดีว่าทองคำไม่ใช่แค่เรื่องการลงทุนแต่ยังเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมและชีวิตประจำวันของผู้คนด้วยในอินเดียทองคำมักถูกใช้ในพิธีแต่งงานหรือเทศกาลต่างๆแต่เมื่อราคาไม่แน่นอนก็ทำให้หลายคนลังเล โดยรวมแล้วภาวะตลาดทองคำครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแต่ทองคำก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งสำหรับนักลงทุนที่ต้องการความมั่นคงแต่ลองคิดดูสิคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าทองคำจะยังคงเป็นกษัตริย์ของสินทรัพย์ปลอดภัยในอนาคตหรือว่าคุณคิดว่าสินทรัพย์อื่นๆเช่นคริปโตจะเข้ามาแทนที่และเกี่ยวกับนโยบายการค้าจีนสหรัฐคุณมองว่ามันจะนำไปสู่การแก้ไขอย่างแท้จริงหรือแค่เป็นการชะลอเวลามาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อให้เราคุยกันอย่างสนุกๆและเรียนรู้ร่วมกันนะครับ โดยกัลยาณีชีวพานิช